ยกระดับการนอนของคุณด้วยที่นอน Lunio Gen สี่ นวัตกรรมจาก NASA เพื่อความสบายที่เหนือชั้น สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การเปลี่ยนแปลงที่นอนแบบที่คุณไม่เคยสัมผัสมาก่อนกับ Lunio ที่นอนยางพาราแท้ รุ่น Gen สี่ นวัตกรรมพรีเมียม ที่ออกแบบมาเพื่อการพักผ่อนที่เหนือระดับ เรามาดูคุณสมบัติหลักของที่นอนเรา ที่นอน Lunio Gen สี่ ถูกพัฒนา และออกแบบให้มีเทคโนโลยีล้ำหน้า พร้อม เจ็ด ชั้นวัสดุสุดพรีเมียมที่รวมถึง Outlet Space Tech สัญลักษณ์เครื่องหมายการค้าที่จดทะเบียน Cooling Fabric ผ้าหุ้มพิเศษควบคุมอุณหภูมิของร่างกายตลอดการหลับ Lunio Natural LATEX สัญลักษณ์เครื่องหมายการค้าที่จดทะเบียน ยางพาราแท้ไม่ผสมสารสังเคราะห์รองรับร่างกายได้ดีเยี่ยม Zero Pressure Marble Cool Memory Foam Memory Foam ระบายความร้อน และอากาศดีเยี่ยม Kiko Tech Pro แผ่นกราฟีนอลูมิเนียมนำความร้อนส่วนเกินออกทำให้ที่นอนเย็นขึ้น Hexagrid Pro โฟมทรงรังผึ้งรองรับและลดแรงกดทับ Lunio Smart Stabilizer Bed โฟมกราฟีนวัตกรรมใหม่ รองรับสรีระตามน้ำหนักกว่า เก้า โซน Matrix Protective Cover ผ้าคลุมฐานเตียงทนทานไม่สะสมความร้อน จุดเด่นที่ห้ามพลาด ซี เอ็กซ์ NASA Technology เทคโนโลยีจาก NASA สู่ห้องนอนของคุณ Intelligent Thermoregulation Technology ลดการเกิดเหงื่อได้ สี่สิบแปด Zero Pressure ทำให้นอนหลับสบายกล้ามเนื้อ และข้อต่อได้รับการ support Lunio Smart Stabilizer Bed จัดการความร้อนส่วนเกินในขณะนอนหลับ Pacecraft Structural Design รูปทรงหกเหลี่ยมให้ความมั่นคง และประสิทธิภาพการกระจายน้ำหนัก ป้องกันเชื้อราแบคทีเรีย และไรฝุ่น สาเหตุของโรคภูมิแพ้ จัดส่งที่นอนในรูปแบบกล่อง เคลื่อนย้ายง่ายติดตั้งสะดวก ขนาดที่มีให้เลือก ที่นอน Lunio Gen สี่ มีขนาดให้เลือกถึง สี่ ขนาด สาม ฟุต สามจุดห้า ฟุต ห้า ฟุต หก ฟุตค่ะ มาตรฐานการรับรอง ที่นอน Lunio Gen สี่ ได้รับการรับรองมาตรฐานสากลจาก OEKO-TEX Certification กระบวนการผลิตปลอดสารอันตราย Certifiur ยู เอส Certification ปลอดสารเคมีอันตราย เอส จี เอส ผ่านการตรวจสอบจากองค์กรชั้นนำ พี เซอร์ ผ่านการตรวจสอบจากสถาบันรับรองผู้ผลิตที่นอน มาดูการดูแลรักษากันนะคะ ผึ่งลมให้แห้งในที่ร่ม หลีกเลี่ยงแสงแดดจัด ห้ามรีด ฟอกหรือซักแห้ง เงื่อนไขการรับประกัน รับประกันในกรณีสินค้ามีความเสียหายระหว่างจัดส่ง หรือมีความเสียหายจากตัวสินค้าเอง เช่นรอยเปื้อนหรือฉีกขาด โดยสามารถขอเคลมสินค้าผ่านทางไลน์ เดรสมสโทน โดยสรุปแล้วนะคะ Lunio ที่นอนยางพาราแท้รุ่น Gen สี่ เป็นการผสมผสานนวัตกรรมจาก NASA เข้ากับวัสดุพรีเมียมไพเอื้อให้คุณได้สัมผัสประสบการณ์การนอนที่เหนือชั้นเพลิดเพลินกับการพักผ่อนอย่างเต็มที่ ไม่ว่าคุณจะเลือกขนาดไหนที่นอน Lunio Gen สี่ จะช่วยให้คุณหลับสบาย และตื่นมาพร้อมพลังเต็มเปี่ยม อย่าพลาดสัมผัสที่นอน Lunio Gen สี่ วันนี้เพื่อการนอนที่ดีที่สุดสำหรับคุณและคนที่คุณรัก กดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ